สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับวันนี้เราฉีกแนวหน่อยครับเราจะพามาที่ค่ายมวยเสือจันถกบ้านมวยไทยครับตั้งอยู่ที่แถวๆหลังแฟลตเคหะครับในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ไปดูบรรยากาศการซ้อมกันก่อนครับดู การเตะครับฟังเสียงครับ นี่ครับ ขวาแม่ยายซ้ายพ่อตาว่ากันงั้นแหละครับเขาทะลุทะลวงลำไส้ครับนี่ แทงครับนี่ครับที่ค่ายมวยเสือจันถกแห่งนี้นะครับก็มีเยาวชนฝึกมวย ทั้งชายและหญิงยี่สิบกว่าคนครับมาฝึกกันตอนเย็นๆหลังเลิกเรียนครับ วาดลีลาแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางครับ นี่ล่อเป้าครับดูครับ ปาบครับ อีกทีครับ อีกทีครับศอกครับอีกทีครับ เข่าแทง ศอกครับ ถีบครับป้าบครับถามว่าถนัดแข้งไหนเนี่ยต้องกลับไปถามแม่ละครับบอกไม่ได้ครับได้ทั้งสองครับ นี่ก็อีกคู่ครับอันนี้เป็นมวยถูกคู่นะครับไอ้ที่ว่ามวยถูกคู่เนี่ยหมายถึงว่าอ้วนกับผอมนี่ของคู่กันละครับ ได้หมดครับไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนอะไรเนี่ยมาได้หมดครับมาเรียนรู้ศิลปะมวยไทยกันได้หมดครับ สำหรับนักมวยที่นี่นะครับจะเป็นเยาวชนที่อยู่ในแถวแถวชุมชนแฟลตเคหะและก็ชุมชนไทยโฮเต็ลนะครับมาฝึกมวยไทยกันโดยมีคุณเกรียงไกรจันถกครับเป็นผู้ฝึกสอนนะครับใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนครับช่วงเย็นๆครับมาฝึกซ้อมมวยไทยเพื่อที่จะขึ้นชกหารายได้เสริมช่วยเหลือแบ่งเบาพ่อแม่ครับแล้วก็เป็นทุนการศึกษาครับ เยี่ยมไปเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับมวยไทยหน่วยก้านนี้นะครับ ดูหน้าไว้นะครับมวยอาชีพเงินแสนต่อไปครับ เรามาฟังคุณพี่เกรียงไกรบอกที่มาของค่ายมวยแห่งนี้ครับ
สนับสนุนด้านกีฬาชกมวยกันต่อนะครับ ครับ นี่คือค่ายมวยเสือจันถกบ้านมวยไทยหาดใหญ่ครับฝากด้วยครับ เพื่อให้เด็กได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ แล้วก็ได้เอาเงินไปเป็นทุนการศึกษานะครับสำหรับไว้เรียนหนังสือ
ตอนนี้นักมวยนี่เด็กๆมีประมาณกี่คนครับ
อ่ายี่สิบกว่าคนครับ
ยี่สิบกว่าคนนะครับ
เด็กในชุมชนครับ
อ๋อตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ตั้งแต่เก้าขวบจนถึงสิบแปดครับ
เก้าถึงสิบแปดนะครับ
ครับ
ก็หนึ่งนะครับเอ่อมีได้หารายได้ให้พ่อแม่ครับสองได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ทำชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็ค่ายนะครับ ครับ แล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ช่วยลดแบ่งเบาภาระได้ เยอะเลยครับผมครับ
ดีครับที่ ได้หาเงินช่วยพ่อแม่ เวลาพ่อแม่แก่หรือว่าป่วยแล้วได้เอาเงินไปรักษาพ่อแม่ครับ
ครับ